สวัสดีพี่น้องสุขุสุคน นะครับผมมื้อนี้พ่อใหญ่บุญมีนะครับมา แบบมีสาระนะมีสาระวันนี้เราจะมาคุยในเรื่องอะไรกันนั้นนะ มื้อนี้พี่น้องเคยสงสัยป่ะครับว่าคำว่าอีสานคำว่าอีสานมันมาจากไสนะ มันมีคนอีสานจริงไหมมีภาษาอีสานจริงไหมหรือว่าอย่างไงแท้นั้นเราจะมา ฟัง มาศึกษาข้อมูลนะแต่ว่านี่เป็นข้อมูลในแบบของพ่อใหญ่บุญมีเอง ไม่มีการอ้างอิงกับ ของใครทั้งสิ้นไม่มีใครไปสำรวจอะไรทั้งสิ้นนะเอานี้ก็มาพูดกันสนุกสนานเฮฮาฟังกันแล้วกันนะพี่น้องเนาะ ไผเคยหูไผเคยสงสัยบอว่าครับอีสานมาจากไสผู้ใดเป็นคนตั้งผู้ใดผ้าห้องผู้ใดผ้าบ่อผ้าวานะครับผมเนาะ มื่อนี้ผมจะมา คุยในอีกแง่ที่หลายคนอาจจะยังบ่ฮู้หลายคนอาจจะยังบ่เข้าใจนะ หรือว่าหลายคนอาจจะ ในช่วงระหว่างการศึกษาอาจจะบ่เห็นนะ ปัจจุบันมีสิมาให้ฟังอันนี้เคยอ่านมาเคยอ่านบทความมาที่มาที่ไปของ อีสาน ที่มาที่ไปของอีสานอีสานมาได้จังไดผู้ใดเป็นคนพยายามสร้างขึ้นมาผู้ใด พยายามเฮ็ดให้มันมีคำว่าอีสานเกิดขึ้นมาแล้วลาวอยู่ไส คนอีสานภาคอีสานของไทยเฮามีแต่คนลาวซะส่วนใหญ่นะ แต่ว่าคำว่าลาวไปไสคือบ่มี คือบ่ฮ้องว่าลาวนะพี่น้องเนาะ นะ สำหรับที่มาของคำว่าอีสานนี่มาจาก เขาเรียกว่ากุศโลบายในการปกครอง ของคนรุ่นเก่าๆถ้าจะว่ารุ่นเก่าก็บ่ถือว่าเก่ามากครับพี่น้อง อดีตไทยลาวอดีตไทยลาวเฮา มันจะแต่ก่อนมันก็จะมีมันจะบ่มีไทยลาวประมาณนี้นะจ๊ะ มันก็จะมีฝั่งคนไทยแล้วก็ฝั่งคนลาวนะ ก็ยังอยู่ปะปนกันไปนะพี่น้องนะไทยจริงๆอ่ะคนไทยจริงๆคนไทยดังเดิมนี่มันสิบ่หลายนะส่วนมากจะเป็น ชนชาติอื่นเข้ามาปะปนนะเพราะว่าจะเป็นเขมร หรือว่าจะเป็นทั้งฝั่งพม่า ของเฮาประมาณนี้มันจะมากลืนกันนะลงมากลืนกันฝั่งลาว นะฝั่งลาวเหนืออย่างประมาณนี้คนดอยลงมาเลยนะ ที่นี่ในเขตอีสานนี่หรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยเฮาเนี่ยนะหรือว่าที่ราบสูงนะ จะเป็นคนลาวซะส่วนใหญ่ คนลาวนี่หลายได้พี่น้อง คนลาวจริงๆในประเทศลาวนี่อาจจะดูน้อยมีไม่กี่ล้านคนแต่ว่าคนลาวอีหลีนะหลาย เพราะว่าคนลาวจริงๆนี้กระจายอยู่ทั่ว ภูมิภาค สุวรรณภูมินี่แหละ นะบ่ว่าจะเป็นทั้ง ภาคใต้เขาก็ยังมีนะภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลาง ภาคตะวันออก แต่ก่อนนะชุมชนลาวจริงๆนะมันจะกระจายไปทั่วนะเพราะว่าจะเป็นการจากการ ออกขยายตัวไปหากินหรือว่าการอพยพจากสงครามนะ เวลาไปตีเมืองนั่นไหนก็อ้าวชนะก็อพยพ คนมาเอามาอยู่ต่างถิ่นฐานอย่างนี้ก็จะมีชนะอยู่ห่างกับอพยพคนมาต่างถิ่นฐานก็มีแต่ว่าด้วย เสื้อชาติอีหลีเนี่ยของคนลาวนี่หลายแฮงพี่น้อง ฉะนั้นแล้วถ้าคนลาวหลายสิ่งที่ผู้นำหรือว่าสิ่งที่ผู้ปกครองอะนะเริ่มย่านเริ่มกลัวก็คือการรวมตัวของเชื้อชาตินะการรวมตัวของคน เชื้อชาติ เพราะว่าการทำสงครามหรือว่าเหตุของสงครามเนี่ยมันสิมีบ่กี่อย่างนะเหตุผลหรือว่า ต้นเหตุชนวนของสงครามเนี่ยมันจะมีบ่กี่อย่าง ส่วนหนึ่งก็คือสิ่งแรกก็คือว่าในเรื่องของแผ่นดิน นะการรักษาอาณาเขตดินแดน ส่วนที่สองก็คือในเรื่องของความเชื่อนะหรือว่าลัทธิ ความ ศาสนาต่างๆนะที่คนนับถือ นะมันจะเป็นชนวนเหตุของสงครามอีกคือกัน แล้วก็ที่สามก็คือเรื่องของเชื้อชาติ ชนชาตินี่แหละ ผู้นำในอดีตหรือว่าผู้ปกครองในอดีตนะครับเริ่มระแวงเริ่มกลัวนะเริ่มมีความรู้สึกว่า มันจะบ่มั่นคงต่ออาณาจักร เริ่มมีความระแวงคนลาวเพราะว่าอย่างคนลาวหลายถ้าเกิดมีการรวมตัวของเชื้อชาติหรือว่าชนชาตินี้เกิดขึ้นมันจะเป็นเรื่องที่ สิยากแก่การควบคุมนะถ้าเกิด มีการรวมตัวกันอีหลีหรือว่ามีการแข็งของเกิดขึ้นเนี่ย แน่นอนนะผู้นำในยุคนั้นหรือว่าผู้ปกครองยุคนั้นลำบากแน่นอนนะ โดยเฉพาะในเขตภาคอีสานของประเทศไทยหรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานะ20 จังหวัดหรือ20กว่าจังหวัดนี่เนี่ย เป็นพื้นที่ที่กว้างใหญ่แล้วก็อุดมไปด้วยชนชาติลาวหรือว่าเชื้อชาติลาวนี่เต็มไปหมดเลยพี่น้องฮะ พื้นที่ที่กว้างใหญ่แล้วก็ ชนชาติที่มีปริมาณเยอะ ถ้าเกิดมีการรวมตัวกันจริงๆนะลองคิดดีๆคิดเล่นๆนะพี่น้องถ้าเกิดสมมติว่าลาวฝั่งไทยกับลาวฝั่งลาวอีสปป.ลาวนี่ร่วมกันนะ มันก็จะเป็นขนาดใหญ่เด้ คนก็หลายเด้กำลังคนก็หลายเด้ความแข็งแกร่งก็หลายเด้ถ้าเกิดตอนนั้น มีการหือกันขึ้นมานะ มีการรบราฆ่าฟันแยกดินแดนกันขึ้นมานี่ก็โอ้อันตรายครับบ่สามารถควบคุมได้แน่นอน ผู้นำในอดีตเขาก็ฉลาด เขาก็มีกลอุบายมีกุศโลบายในการเอามาแยก เขาพยายามแยก ลาวสปปนะ สมัยอดีตมันอาจจะเป็นมันบ่แม่นสปปนะเป็นอาณาจักร ล้านช้างบ่ฟังมันจะเป็นล้านช้าง นะแต่เป็นการแยกกันล้านช้างสยามแล้วก็ล้านนาหรือว่าเขตเนี่ยนะ ล้านนานี่ก็จะเป็นทางเหนือ พี่น้อง มีความพยายามที่จะแยก ระหว่างลาวที่เป็นลาวอีก ล้านช้างแล้วก็ลาวฝั่งสยามออก โดยการพยายาม เอาคนในเขตเนี่ยฮะเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง คือพยายามให้มันแตกตัวออกมาจากลาว เสื้อซาลาวตามจริงแต่ว่าจะพยายามไอ้มีความแตกต่างจากลาวจริงๆก็เลยมีการพยายามเรียกว่าเป็นอีสาน ผู้ใดเป็นคนตั้งกับบ่ฮู้นะเป็นยุคผู้ใดกับบ่ฮู้ นะ ก็เลยมีคำว่าอีสานเกิดขึ้น คำว่าอีสานเกิดขึ้น การแยกลาวกับลาว มันสิแยกได้จังได ถึงเสียให้ คนเชื้อชาติเดียวกันนี่แยกกันออกโดยสิ้นเชิงนะ แยกกันออกโดยสิ้นเชิงแยกกันออกด้วยความเชื่อลักษณะของเชื้อชาติตรงนี้ครับ ก็เลยมีการตั้งชื่อกันเกิดขึ้นคือลาวเลยแล้วก็ลาวอีสานอีสาน ฝั่งไทยก็จะเป็นลาวอีสาน ลาวอีสานหรือภาคอีสาน ความเกลียดซังนี่แหละความเกลียดซังนี่แหละเสียให้มีการแยกแยะเกิดมีการแยกกันเกิดขึ้นอย่างชัดเจนนะ กุศโลบายในการแยกแยะลาว ไทยกับลาวเนี่ยก็คือ พยายามสื่อให้ ประชาชนฝั่งไทยนี่เห็นว่าลาว ฝั่งลาวนี่ คือพยายามหาจุดด้อยของลาวฝั่งลาวนี่เอามาสื่อให้ไอ้ลาวฝั่งไทยเห็น ว่าถ้าเป็นลาวนี่มันสิด้อยหม่องใดนะมันสิ เห็นบ่แต่ถ้าจะได้ยินในอดีตเนี่ย ถ้า คนจะบอกเขาจะบอกว่าลาวล้าสมัยลาวไม่พัฒนาลาวนั่นลาวเนี่ยสารพัดลาวที่ยังด้อย ที่เขาหยิบยกมาใส่หูพยายามกรอกหูให้คนไทยลาวเนี่ยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะไม่ใช่ลาวนะเราไม่อยากด้อยเหมือนลาว เราไม่อยากโง่เหมือนลาวเราไม่อยากอะไรเหมือนลาวเนี่ยก็เลยเฮ็ดให้ คนในเขตภาคอีสานน่ะทั้งที่ โดยเชื้อชาติหรือว่าโดยชนชาติแล้วเป็นลาวนั่นแหละไม่อยากเป็นคนลาวบ่อยากเป็นคนลาวพี่น้องนะเขาจะเห็นในยุคประมาณยุคพอยุคเมเฮาเนี่ย นะยุคที่เริ่มมีการ มูฟหรือว่าอพยพเข้ามาหากินใหม่ๆในเมืองหลวงเนี่ยก็จะเลยเริ่มรับอิทธิพลพวกเนี่ย นะ เริ่มรับอิทธิพลนี่เริ่มมีความรู้สึกว่าเจ้าของบ่อยากเป็นลาวเจ้าของบ่อยากเป็นเซียวอะประมาณนี้นะก็เห็นบ่เอ้ยมาอยู่ไทยโดนฉันมาอยู่ไทยโดนไทยโดนมันก็จะ มันจะมีคำล้อเลียนกันอยู่ในอดีตเห็นบ่มีคำเว้ามีคำ แล้วอุ๊ยฉันไม่ใช่ลาวนะฉันเป็น คนอีสานอย่างประมาณนี้เห็นไหมมันจะเห็นได้ชัดว่าเริ่มมีการดีดตัวลาวนะมาเป็นอีสาน หรือว่าฉันไม่ใช่คนลาวนะฉันเป็นไทยลาวไทยอีสาน นะแต่ความจริงๆก็คือลาวนะครับผม บ่ว่าสิลาวไทยลาวเหนือลาวใต้ลาวอย่างก็ลาวลาวไปอยู่ ก็ลาวลาวนั่นแหละครับ โดยเชื้อชาติโดยชนชาติโดยชนชาติโดยเชื้อชาตินะฮะผมเฮ้ยบ่แม่นเนี่ย ชนชาติชนชาตินี่ชนชาตินี่จะเป็นไทย โดยเชื้อชาติไม่ใช่ชนชาติโดยเชื้อชาติชนชาตินี่จะเป็นเขตที่เราอยู่อาศัยนะชนชาติเชื้อชาตินี่เราจะเป็นลาวภาษาลาววัฒนธรรมลาวนะฮะลาวอ่อยต่อยลาวทั้งเนื้อทั้งเลือดทั้งมันก็ลาวอ่ะพ่อก็ลาวแม่ก็ลาวอ่ะเอาออกมาก็ลาวคือเก่าอ่ะพี่น้องอ่ะ แต่ว่าความรู้สึกของ ลาวอีสานเรามียุคหนึ่งช่วงหนึ่งที่ ได้รับอิทธิพลจากการพยายาม แบ่งลาว ออกไปฮะ เพื่อป้องกันการรวมตัวโดยเชื้อชาตินะ ก็ได้ผลนี่น้องได้ผลมาจากต่อทุกมือ คนลาวฝั่งไทยโบคิดว่าเจ้าของคนลาวไหม คนลาวฝั่งไทยคิดว่าลาวนี่ต่อยตามคิดว่าลาวนี่ โอ้ยจักสิว่า